อยู่แก๊งไหนก็แก๊งหัวแตกหมดมึงมันมึงมันเป็นตัวเหี้ยตัวเหี้ยของโลก
มึงมันตัวกาลกินี
เหี้ยกาลกินีอยู่แก๊งไหนก็แตกไปหมดไม่เคยอยู่แก๊งไหนรอด
ไอ้ลังนกปลอม
อยู่แก๊งไหนมีแต่ปัญหา
ไอ้ฟอร์มบอสไอ้สัตว์
กดแข้งหลุดมาแล้วเหี้ย
มีข้าวไหมเพื่อนโฮเพื่อน
ควยมือปืนโนหนึ่ง
เชี่ยชิบหายกูแล้วนะ
ฟอร์มฟอร์มคุยอะไรพูดถึงเก้าอี้คุยอะไรให้ควาย
เออเหี้ยเบี้ยว
เบียวใช่ไหมไอ้เหี้ย
ควย
ว้าว
ปิดปิดปินปิดปิดปิน
โอ้โห กลัวยากอกนะไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไปไกลนะเหี้ยหมึกกาลากินี่
ไปไปด่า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 ไปแล้ว
มาเจอกับกูอ่ะมันอันตรายนะ
มึงจะปี้เมียกูเหรอเมียกูเป็นไอ้เปียกนะ
เบียร์เบียร์โปโลเป็นเด็กไปนะ
วอโซนเหรอวะ
แนะนำนะครับไดมอนเฮดไปนอนมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวมันจะได้ไม่หนีนอน
ไอ้กูเห็น
ภาพแม่งไปนอนสองวันแล้วไอ้เหี้ย
ผม
ผมได้กลับให้ได้ดีทันทีผมได้กลับได้ดีผมขอสัญญากับพี่ครับผมจะไม่เอาหลังพี่อีกแล้ว
เป็นไปนอนนะครับจะได้ไม่หนีนอนไปนอนให้เต็มอิ่มนะครับ
ครับผม
ไปนอนให้เต็มอิ่มนะครับจะได้ไม่หนีนอน
แค่ปิงอ่ะอย่ามาเทียบคิงเข้าใจปะ
จ้าผมไปเหี้ยสัตว์ไก่
เป็นแค่ปิงอ่ะอุ้ย
มึงคิดดูไว้พี่แจ็คมาหนึ่งเดือนพวกกูนั่งฟังกันทั้งแก๊งไอ้เหี้ยตอนอยู่กับมึงหนึ่งปีมึงยังไม่เคยฟังเหี้ยเลย
โอ้ เหี้ยมันเสีย
เ
เด็กน้อยพวกมึงไม่รู้จักหรอกกูอยู่กูจะกูจะก็อยู่ไอ้เหี้ยเด็กกระจอกเด็กกระโปรงเด็กแม่งดอกเหี้ยมาฟักโอมาฟัก
ฟาร์มก็ฟาร์มด้วยกันแต่หนีรวยคนเดียวเลยนะมึงไอ้มึง
ฟาร์มฟาร์มแต่ได้คนเดียวอุ้ยกลัวกลัว
ว้ายแบบ
ไอ้เหี้ยพี่แจ็คมาหนึ่งเดือนเขารวมพวกกูได้ไอ้เหี้ยพี่ตอนอยู่กับมึงเป็นปีเหี้ยกูไม่เห็นรวมกันได้เลย
โอ้
ยตอนนี้แม่งกำมันกว่ากับปัน
ไอ้ไอ้เงียบก่อนเงียบก่อนกูมีข่าวร้ายจะบอก
ว่าพี่
ข่าวร้ายนะ
อ่ะพี่
เราเดินกลับ
เอาไอสัตว์แล้วลบนี่ว่ะ
โอ้ยโวยเฮ้ยไอ้คุยคุยคุยมือเคีย
เอาแล้วแล้วที่เขาบอกไอ้
เซ็งว่ะเซ็งว่ะเซ็งว่ะคุยคุย
โปโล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 
ไม่น่ารักงานนี้
โปโลที่เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาบอกว่าเบนเบนตัวร้ายกับนายชื่อหมึกนี่ยังไงน้องโอ้โห
ไอ้เหี้ยเสียหมูราหมดหมูราควยนอนดีกว่า
เอาเอาคนเดียวเลยแน่
ไอ้หมึกไอ้หมึกอยู่ไหนไอ้หมึกอยู่ไหน
รู้ว่าอยู่ในนี้แหละกอขี้หมาเนี่ย
ไอ้หมึกหรือไอ้ควาย
ฟาร์มด้วยกัน
ไอ้ควาย
ฟาร์มด้วยกันแต่ตังค์ใช้คนเดียว
ไอ้หมึกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเราใจพันไอ้ควาย
บอกได้ป่ะบอกได้ป่ะไอ้คนที่มันบอกว่าเจอ
ฟังกูนะเว้ยกูฆ่าเสร็จแล้วกูจะผูกเปนอนก็เพราะมันแค่เหี้ยแต่กูอ่ะฆาตกร
เย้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 
อ้วนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ้งไปนะสพูดเหรอสพูดเหรอ
ไอ้ตัวไหนพูดอะไรสัตว์
ไม่มัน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 ใช่คนที่เอาเอาของแก๊งให้คนอื่นคนอื่นยืมมาทำเทพป่ะเนี่ย
โอ้
ที่แต่ละคนสัตว์
เนี่ยเอาเอาของแก๊งไปให้คนอื่นยืมแล้วบอกอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยืมได้ยืมได้
ฟาร์มด้วยกันแต่ได้ใช้คนเดียว
ฟาร์มด้วยกันแต่ตัดสินใจคนเดียวแล้วบอกอยู่แบบเพื่อนพี่น้อง
อยู่นี่ตัวนี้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 
อะไร feel like home นะปารีสอะไร feel like home นะ
เออแล้วบอกอยู่กันเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
feel like home
feel like home
ก็กินไฟเรื่องก็กินดัง feel home
เขาบอกว่า feel like home หรือหรือหรือ feel feel สี่สิบคนเข้าหนึ่งคน
คือกินดัง feel like home
บ้าทีเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูออกไปสร้างแก๊งนะเพราะเผื่อกูจะอาจจะรวยแบบนี้ก็ได้
ไอ้เงิน
เดี๋ยวมากาตูหมดเลยแน่
เงินแก๊งก็คือเงินกูเงินกูก็คือเงินกูไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โหเหี้ย
กำมันบอกกันพันไปเดี๋ยวไอ้ครวย
เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เอาโชกี้เข้าสล็อตนะ โอ้โห
ใช้คำโง่ๆคิดว่าล้ำไง ควายบางตัวก็แห่ไปดิไม่รู้ควายได้ซ้ำไป
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ศพมึงกูแจ้งนะศพพูดนะไอ้สัตว์
แจ้งไปนะ
กูแจ้งไปนะศพพูด
ไอ้ ไอ้เหี้ยมึงไอ้ตัด
โอ้กูจะตายกูจะตายกูจะตายขอข้าวหน่อยดิมีใคร
ละ
เจอกันเว้ยควยสมเพศ
มีใครมีข้าวป่ะมีใครมีข้าว
ไอ้ตัวแกงไอ้ตัวปัญหา
ไอ้กูเลยเหี้ยมึงไอ้กูเลยเหี้ยมึงไม่อยาก
คุยมึงอะ
คือเหี้ยแก๊งแตกหลายรอบแล้วมึงไอ้สัตว์อยู่แก๊งไหนก็แก๊งหัวแตกหมดมึงมึงมึงมันเป็นตัวเหี้ยตัวเหี้ยของโลก
มึงเป็นตัวกาลกินี
เหี้ยกาลกินีอยู่แก๊งไหนก็แตกไปหมดไม่เคยอยู่แก๊งไหนรอด
ไอ้ลังนกปลอม
อยู่แก๊งไหนมีแต่ปัญหา
ไอ้ฟอร์มบอสไอ้สัตว์
ไอ้
กดแข้งหลุดแล้วเหี้ย
มี มีข้าวเพื่อน
ปลอมจัดเลยควยมือปืนโนหนึ่ง
เชี่ยชิบหายกูแล้วนะ
ฟอร์มฟอร์มคุยอะไรพูดถึงเก้าอี้คุยอะไรนะไอ้ควาย
เออเหี้ยเดี๋ยว
เบียร์พี่บ่ายเหี้ย
ควยมาเก้าอี้อะไรมือ
เนี่ยเก้าอี้นะเก้าอี้เนี่ยใต้ตีนเนี่ยใต้ตีนเนี่ยเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้เนี่ยเนี่ยกูนั่งกูนั่งเนี่ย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 
ดีมากมั้ง
I'm number one feel like home number one feel like
พูดยอดฮิตได้ปะมึงทำได้เท่ากูปะมึงทำได้เท่ากูปะไอ้เหี้ยทำแตกอะเหรอ
home
เงินเยอะ
ไม่ใช่มึงทำได้นะกูหรือเปล่าที่แบบเอาเงินเพื่อนมาได้แต่หูเยอะอะรวยอะ
กูทำไม่ได้หรอก
คนเดียวอะ
กูทำไม่ลงหรอกไอ้เหี้ย
สำนึกไอ้ทุเรศ
เออไอ้ที่นี่เอาความน่าเกลียดมามามาอวดไอ้สัตว์กูงงชิบหาย
โอ้โหทุเรศเหี้ย
ทำนาบนหลังคน
กูยาหมอหยอดปากแม่งเลยตัดเดี๋ยว
มึงมึงมา
เหี้ยยายแถวนี้เดี๋ยวกูจับปอกปากเลย
ทำแก๊งสี่ห้าเดือนมีตังสี่ร้อยไหวเอ็มว้าว
ปิดปิดปินปิดปิดปิน
โอ้โหกูยากอกนะไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไปไกลได้เหี้ยหมึกกาลากินี่
ไปไปด่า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 ไปแล้ว
มาเจอกับกูอ่ะมันอันตรายนะ
มึงจะปี้เมียกูเหรอเมียกูเป็นไอ้เปียกนะ
เบียร์เบียร์โปโลเป็นเด็กไปนะ
ไม่หมึกเออทำไมสกอร์มันขึ้นไปแค่ห้าสิบเอ็ด
มาเจอกับกูมันอันตรายนะ มึงจะปี้ผัวกูเหรอผัวกูอ้วนเนาะ
กูมาจัดการไอ้พวกที่โง่ดักดาน
พี่กูกินสตอมึงรู้จักเปล่า
เออกูแจ้งแบนนายสัตว์
โหใต้ว่าพรื้นี่
ถูกระวังนะครับ
ว่าพื้ว่าพื้
เตรียมตัว
ใครไม่มีติ๊กถูกมึงเตรียมตัวนะใครไม่มีติ๊กถูกมึงเตรียมตัวนะ
เฮ้ยใครพูดอะไรอ่ะ
พี่ดามกวาวหมดด้วยมีติ๊กถูกแล้วพี่ดามกวาว
กูล่างทองเด็กกูล่างทองให้ดิ
เตรียมตัวนะกูบอกไปก่อน
ฮัลโหลผมกลับด้วย
อดทนมาปีวันนี้ได้ใช้แล้วเว้ย
มึงให้ปีนดิ
เฮ้ยเหี้ย
กูไม่ได้ไปหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้ตัด
เฮ้ยกูไม่ได้ไปหรอกไอ้สัส
ใครบดกู
ไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะ
เฮ้ยกูยับ
ขับเลยขับเลยพี่ขับไปเลยขับไปเลย ขับไปขับไปพี่ขับไป
เปี้ยเปี้ยออกไม่ได้ป่ะน้อง
ข้ายังขับให้ขับให้อุ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยซ้ำไหมอ่ะเฮ้ยฆ่าทำไม
อุ้ยเรียบร้อย
ไม่ไม่ไม่คนมันเยอะน้องเดี๋ยวพี่อุ้มไป
เอ้ยใครอ่ะ รถก็บางดิอย่างเงี้ย ดูเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตรงนี้นะ
โอ้คุยอ่ะโอ้
มีพรุ่งนี้มาป๊อปสี่สิบผมว่ามีสิบจบ
เฮ้ยเหี้ยกู อุ้มเลยล่ะ
ไปเอารถมาขับรับเพื่อนด้วยนะรถ
มึงไปหาศพมาดิอุ้มเออร้อยนะ
เพื่อนด้วยรถขับรถ
เฮ้ยมึงรับเพื่อนตามทางนี้ตั้งเหมือนเขาบิณฑบาต
รอรอก่อนเดี๋ยวไปเผา
เพื่อนแม่งหกโมงเช้าแม่งนั่งบิณฑบาตกันอยู่เลยไอ้เหี้ย มึงเดินบิณฑบาตกันอยู่เลย
รอรอรอ แทงเพื่อนไปพี่แทงเพื่อนไป
ไม่ใช้ตอนเล่น story ได้ไหม
เนี่ยในในแทงพี่จะลุงอ่ะพี่จะลุงพี่จะลุงมีรถสี่ พี่ลงมาแทงเพื่อนดิพี่
เอ้ยพี่มีฟอร์ดอ่ะเดี๋ยวพี่กลับมารับได้นะหกคนอ่ะ
โอ้ย
เออว่ะนั่นดิถ้าแบบสมมติคน บางคนเขา character ต้องเดินแบบท่าเอเลี่ยนท่าโยกหัวอะไรเงี้ย
ที่แบบมีคนอยู่ป่ะที่แบบ
เขาจะจำว่าเป็น emote เวลาเล่นอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเอเลี่ยนหัวมันปูดเลยนะ หัวปูดนะวิ่งไปวิ่งวิ่งอยู่หัวปูดนะ ไม่มีตังค์ในตัวเนาะ
เด็กไหมพี่แล้วแบบ
แบบยังเหลืออยู่ปะแบบแบบเหลือ
ผมบอกเพื่อนเราก่อนเดินกำลังไป
ไปกันหมดแล้วป่ะเนี่ยไม่เห็นใครเลย
มีไม่หรอตามทางวิ่งกันจ้าละวันเลย